สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bebo Channel นะครับวันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการคัดรูนของ ID ผมกันนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะซึ่งอาจจะสั้นมากๆเลยก็ได้นะครับ ก็ เอาเป็น ฟังไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะแชร์ตั้งแต่ID นี้เริ่มฟาร์มเลยแล้วกันเนาะนะครับ คือในช่วงแรกเนี่ยถ้าเป็น ID ผู้เล่นใหม่เนาะผมจะแนะนำว่า ให้เก็บรูนทุกรูนเนาะที่มีนะครับ โดยเก็บเฉพาะรูนที่เป็น 5 ดาวนะครับขึ้นไปนะครับ อย่างเช่น รูน 5 ดาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเขียว สีฟ้าเนี่ยในช่วงที่คุณเป็นผู้เล่นใหม่นะที่เล่นมาได้ประมาณสัก 1 วันถึงประมาณสัก 7 วันเนี่ยคุณอาจจะเก็บ ทุกสีเลยนะครับ แต่ว่าเก็บที่เป็น 5 ดาวขึ้นไป เพราะว่าเราเน้นไปที่ออฟหลักเป็นหลักเนาะนะครับ เราจะยังไม่ค่อยสนออฟรองเท่าไหร่เน้นออฟหลักให้มันตรงสายที่เราต้องการนะครับ โดยเก็บทุก ก้อนเลยเนาะเก็บไปก่อนนะครับ แล้วก็อันไหนได้ใช้ก็เอาไปตีบวกนะครับ ตีสักบวกประมาณบวก 12 นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวของออฟรองเนี่ยปรากฏขึ้นมาทั้ง 4 ออฟนะครับ คุณจะได้เอาไปใช้ได้ในช่วงแรกนะครับ แล้วพอถัดมาเนี่ยหลังจากที่คุณเริ่มที่จะฟาร์มตัวของไม่ว่าจะเป็นมังกร โกเลม หรือว่าเนโคนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเริ่มฟาร์มดันพวกนั้นได้ถึง B11 อย่างเช่นคุณฟาร์มมังกร B11 ได้เนี่ย คุณก็เริ่มที่จะ เก็บรูนนะครับ ในส่วนของดันมังกรเนี่ยดันมังกรนะครับ อย่างเช่นคุณฟาร์มมังกรเนาะนะครับ คุณฟาร์ม B11 ได้เนี่ยนะครับ คุณก็เริ่มที่จะ เก็บรูนที่เป็น 5 ดาวสีส้มนะครับ หรือว่า 6 ดาวที่เป็นสีฟ้าขึ้นไปนะครับ เพราะว่า B11 เนี่ย ถ้าเป็น 5 ดาวเนี่ยเขาจะ drop สีส้ม แน่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 6 ดาวเขาจะ drop ตั้งแต่สีฟ้าขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณได้รูน Extra Turn รูน Counter รูนโฟกัส รูนการ์ด รูน ตั้นทนทาน รูนเกาะอย่างเงี้ย รูน shield นะครับ ก็ถ้าเป็น 5 ดาวที่ต่ำกว่าสีส้มเนี่ย คุณขายได้เลยนะครับ เพราะว่า พื้นฐานเนี่ยตอนนี้คุณสามารถเก็บ รูน 5 ดาวที่เป็นสีส้มได้แล้วนะครับ แล้วก็ 6 ดาวที่เป็นสีฟ้าขึ้นไปได้แล้วนะครับ รูนที่ต่ำกว่าเนี่ย รูนเซตพวกเนี้ยที่ต่ำกว่า การ drop ของชั้น B11 อ่ะคุณเริ่มขายได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆ พยายามนะครับทำอิคารุนะครับ เพื่อที่จะทำ B12 นะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าการทำอิคารุเนี่ยมันต้องเก็บรูนยังไงนะครับ จริงๆอ่ะผมเคยมีคลิปที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการ สอนทำทีม3สอนการคำนวณ Defense ของ3อิคารุไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปหาดูได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับว่า ถ้าใครเนี่ย ที่ฟาร์ม B11 เนาะฟาร์ม B11 มังกรได้เนี่ยและอยากจะเริ่มทำไอตัวของอิคารุเนี่ยคุณจะต้องเก็บรูนยังไงนะครับ ก็แนะนำเป็นการเก็บรูนการ์ดนะครับ โดยช่องที่1เนี่ยนะครับ คุณจะเก็บ ในส่วนของ 5 ดาวขึ้นไปเนาะนะครับช่องที่ 1 rune ช่องที่1อ่ะในการทำ3 Icaru นะครับคุณจะใช้ 5 ดาวก็ได้ 6 ดาวก็ได้ออฟรองเนี่ยให้เน้น speed เป็นหลักนะครับ แล้วก็ แม่นยำรองลงมานะครับก็คือเน้น speed เป็นหลักแล้วก็แม่นยำนะครับในช่องที่1เนาะนะครับสำหรับ rune guard ในการทำ3 Icaru นะครับ ช่องที่ 2 4 6นะครับ ต้องเป็น 6 ดาวเท่านั้นนะครับแล้วก็ออฟหลักเป็น Defense เปอร์เซ็นต์นะครับออฟรองเนี่ยเน้นไปที่ speed กับแม่นยำนะครับโดยเน้น speed ไปก่อนนะครับแล้วก็รองมาคือแม่นยำนะครับ ช่องที่3เนี่ยควรจะเป็น 6 ดาวใช้คำว่าควรนะถามว่าใช้ 5 ดาวได้ไหมช่องที่ 3 ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น 5 ดาวอย่างเงี้ยนะครับ ไอตัว 5 ดาวของไอตัว rune ช่องที่ 3 เนี่ยออฟหลักเขาจะเป็นตัวของ defense flat เนาะนะครับก็คือถ้าคุณใช้เป็น 5 ดาวเนี่ยพอตีบวก15เนี่ย defense มันจะได้ประมาณสัก118มันถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนะครับมันจะต่างกัน40กว่าหน่วยนะครับซึ่ง มันจะส่งผลอย่างมากในการที่คุณจะทำ def ให้ถึงในการที่จะให้อิคารุเนี่ยลากครบทั้ง3ตัวเพราะฉะนั้นผมถึงใช้คำว่าควรจะเป็น 6 ดาวถ้าเป็น 6 ดาวได้จะดีมากนะครับแล้วก็ออฟรองเนี่ยเน้นไปที่ defense เปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับแล้วก็ speed แม่นยำถ้ามีได้ก็มีนะครับถ้าไม่มีก็ defense เปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับ ถัดมานะครับคือช่องที่5เนาะช่องที่5เนี่ยนะครับก็ 5 ดาวได้ 6 ดาวได้นะครับ เน้นไปที่ defense เปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ speed กับแม่นถ้ามีได้ก็ดีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือ rune guard ในการทำ3 Icaru เนาะนะครับย้ำอีกทีแล้วกัน ช่อง1เนี่ย5ดาวก็ได้6ดาวก็ได้เน้น speed เป็นหลักนะครับแล้วก็ มีแม่นก็ดีนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ2 4 6นะครับออฟหลัก เป็น defense เปอร์เซ็นต์ต้องเป็น 6 ดาวเท่านั้นนะครับย้ำว่าต้องเป็น 6 ดาวนะครับแล้วก็ออฟรองเนี่ยจะเป็น speed นะครับแล้วก็มีแม่นติดไปก็ดีนะครับ ช่อง3นะครับจำเป็นใช้คำว่าควรช่อง3ควรจะเป็น 6 ดาวนะครับออฟรองเนี่ยเน้นเป็น defense เปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับ ช่อง5เป็น 5 ดาวได้เป็น 6 ดาวได้ออฟรองเน้น defense เปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับจะมี speed กับแม่นยำติดมาด้วยก็ดีนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะโอเคการเก็บ rune เนี่ยในช่วงแรกก็น่าจะประมาณนี้เนาะนะครับก็คือ ช่วงแรกเนี่ย เล่นไป สัปดาห์แรกเนี่ยคุณก็เก็บ rune ได้ทุก rune แหละนะครับพอคุณเริ่มฟาร์ม B11 ได้คุณก็เริ่มเก็บ rune 5 ดาวสีส้มขึ้นสีส้มเฉพาะสีส้มส่วน 6 ดาวเนี่ยเก็บเฉพาะสีฟ้าขึ้นไปนะครับใน dungeon นั้นๆเนาะย้ำอีกทีว่าถ้าคุณฟาร์มมังกรได้เนี่ย rune ที่ drop จากมังกรเนี่ย 5 ดาวคุณเก็บสีส้มนะครับ6ดาวคุณเก็บสีฟ้าขึ้นไปนะครับถ้าคุณแบบฟาร์มมังกรได้เนาะแต่ถ้าคุณฟาร์มมังกรได้แต่ golem คุณยังฟาร์ม B11 ไม่ได้เนี่ย ในส่วนของ rune golem เนี่ยคุณอาจจะยังเก็บ5ดาวที่เป็นแบบ สีขาวสีฟ้าสีเขียวไปก่อนก็ได้เพราะว่าคุณยังฟาร์ม B11 ไม่ได้เนาะนะครับ ก็ พยายามเก็บ rune เนี่ยให้ได้ขั้นต่ำของ dungeon ที่ drop เนาะนะครับ อ่ะหลังจากที่คุณเนี่ย เล่นไปสักได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยคิดว่าอิคารุน่าจะจบแล้วแหละนะครับก็คือตัวของ3อินุเนี่ยคุณน่าจะได้ทำได้จนเสร็จแล้วแล้วก็เผลอๆอาจจะทำทีมพิเศษแล้วด้วยเนาะนะครับ ก็พอคุณเริ่มฟาร์ม B12 อันนี้พูดถึงการฟาร์ม B12 เนาะนะครับส่วนตัวผมเนี่ยจะไม่เก็บ rune สีฟ้าอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น6ดาว สีฟ้าอะไรก็ตามแต่ผมจะเริ่มไม่เก็บแล้วยกเว้นว่าจะเป็นก้อนที่ผมแบบไม่มีจริงๆก็คือแบบ ในคลังคือไม่มีเลยอ่ะอาจจะเก็บแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ในคลังผมเริ่มมีแล้วนะครับแล้วก็มีตัวใส่จนแบบมันครบหมดแล้วอ่ะผมจะไม่เก็บ6ดาวสีฟ้าแล้วผมจะเก็บไปที่6ดาวสีม่วงเป็นหลักนะครับ โดย การเก็บ6ดาวสีม่วงของผมเนี่ยก็ ถ้าเป็นช่วงที่แบบตัวฟาร์มใส่ rune ครบหมดแล้วเนาะนะครับ คือตัวฟาร์มแบบ rune มันเริ่มแบบมีเหลือทิ้งไว้ในคลังแล้วนะครับก็จะเริ่มเก็บเป็นสีม่วงเป็นหลักแล้วนะครับก็คือ ถ้าเป็น speed เนี่ยผมจะช่วงแรกผมจะเก็บที่ speed 15 speed 15ขึ้นไปนะครับก็คือเก็บ speed 15จน มันสามารถใส่ได้ครบทุกตัวนะครับ พอใส่ได้ครบทุกตัวปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มขยับจาก speed 15เป็น speed 18นะครับเพราะว่า speed 18เนี่ยคือสีฟ้า max ซึ่งก็ถือว่าเป็นขั้นต่ำเนาะนะครับในการที่แบบจะเก็บเนาะ ต้องบอกว่า พอคุณ เก็บ speed 15เนี่ยจน monster ของคุณเนี่ยใส่จนครบแล้วจน rune มันเริ่มเหลือในคลังเนี่ยคุณก็เริ่มขยับเป็น18เนาะนะครับอันนี้คือที่ผมทำนะก็คือ15ใส่ครบแล้วก็ขยับไปเป็น speed 18นะครับก็คือเริ่มเอา speed 18เนี่ยไปใส่แทน speed 15ใส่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 จนครบทุกตัว พอ rune speed 18เนี่ยมันเริ่มเหลือตกในคลังแล้วไม่มีตัวใส่เนี่ยผมก็จะขยับจาก18เป็น20ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ID ของผมเนี่ยจะเก็บ speed ที่20นะครับซึ่งถามว่าใช้เวลานานไหม อันนี้จริงๆบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ถึงคุณจะขยับ ผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ monster ของคุณเนี่ย ใส่ rune ครบหมดแล้ว แบบตัวฟาร์มตัวสำคัญสำคัญที่คุณเล่นอ่ะมันใส่ rune จนครบแล้วเนี่ยคุณก็เริ่มขยับ rank เนาะจาก15ขึ้นไปเป็น18จาก18ขึ้นไปเป็น20นะครับถามว่า ต้องขยับตอนไหนอันนี้ผมตอบได้จริงขึ้นอยู่กับว่าคุณ ฟาร์มเขาเรียกว่า ฟาร์ม หนักขนาดไหนและดวงดีขนาดไหนที่จะได้ rune ให้มันครบตามที่คุณต้องการเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ ID เนาะอ่ะโอเคเล่น speed ก็มี3 rank นะอย่างที่บอกนะผมจะเก็บ15 18แล้วก็20นะครับ ถัดมานะครับ เป็นค่านี้ละกันนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงค่านี้ละกัน ค่าของตัวของ HP เปอร์เซ็นต์ ATK เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างที่บอกนะ ผมจะไม่เก็บสีฟ้า ผมจะเก็บสีม่วงขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยที่ลงที่ตีลง 3 ครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น HP เปอร์เซ็นต์ ATK เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์แล้วมีค่ามากกว่า 25 ผมจะเก็บนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า 25 หมายถึงแบบตีลง 3 ครั้งก็ต่ำกว่า 25 ผมจะขายนะครับ เพราะว่าผมถือว่ามันลงต่ำเกินไปแล้วผมแบบ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบขาดจริงๆ ก็เก็บไว้ใช้ได้นะ แต่ว่า ส่วนตัวผมไม่เก็บนะครับ แต่นั่นแหละใครขาดก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับ สีม่วงนะครับ ลง 3 ครั้งแล้ว HP เปอร์เซ็นต์ ATK เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า 25%ผมจะไม่เก็บผมจะขายหมดนะครับ แล้วก็ถัดมาคือถ้าเป็นตัวของ crit rate crit dam ต้านทานแม่นยำนะครับ ในกรณีที่เป็น rune สีม่วง แล้วตีลง 3 ครั้ง ผมจะเก็บนะครับ เก็บไว้ก่อนใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แบบตีลง speed อย่างเงี้ยได้ speed แบบ 20 อ่ะเก็บไว้ crit dam 20 กว่าเก็บไว้ต้านทาน 20 แม่นยำ 20 เก็บไว้ก่อนเพราะว่า มันอาจจะได้ใช้ในมอนบางตัวถึงจะไม่เยอะมาก แต่ก็ถ้าลง 3 ครั้งอ่ะเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ไอ้พวกค่าแฟตอย่างเงี้ยนะครับ ถ้า ตีลงเนี่ยแม้แต่ครั้งเดียวผมจะขายทันทีเนาะนะครับ อย่างเช่นผมได้ rune สีม่วงมานะครับ ตีลง HP flat ขาย ตีลง ATK flat ขาย ตีลง Def flat ขายนะครับ ไม่ว่ามันจะลงอะไรก็ตามแต่แบบอย่างเช่นนะออฟมันมีสีม่วงใช่ไหมมีเป็น HP เปอร์เซ็นต์ ATK เปอร์เซ็นต์ HP flat ตีลง HP เปอร์เซ็นต์สองครั้งแล้วครั้งสุดท้ายลง HP flat ผมขายทันทีนะ เพราะว่าผมถือว่ามันแบบ มันไม่ใช่ค่าที่ผมต้องการนะครับ แต่นั่นแหละ ถ้าใครขาด rune จริงๆ อย่าทำแบบผมนะครับ วิธีที่ผมคัดอ่ะ มันจะเป็นการคัดที่แบบค่อนข้างที่จะ โหดประมาณหนึ่งเพราะว่า คุณจะเห็นว่า rune ของผมเนี่ยเห็นไหม rune ผมเนี่ย max อยู่ที่ประมาณ 1,100 ซึ่งเอาจริงนะ การที่ผมอยู่ RTA เนี่ย จริงๆ จะบอกว่า 3 แดงก็ไม่เชิง เอาเป็นว่า ประมาณดาวแดงแล้วกัน RTA ดาวแดงเนี่ย และ rune มีอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ย เห็นไหม577/900เนี่ย หรือว่า rune ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ 1,000เนี่ย ผมจะบอกว่า rune มันค่อนข้างน้อยมาก เพราะว่าผมคัดค่อนข้างที่จะโหดนะครับ เพราะว่า อย่างแรกเลยคือ ผมไม่ได้เก็บ rune ที่เป็น prefix เยอะมาก prefix ที่ผมจะเก็บส่วนใหญ่จะเป็น prefix ที่แบบ prefix ก็คือออฟห้อยเนาะ พวกออฟห้อยที่แบบค่ามันสวยๆนะครับ ค่ามันแบบเป็นแม่นอย่างเงี้ย เป็นแม่นเป็นคีย์อย่างเงี้ยที่ผมจะเก็บนะครับ ถ้าเป็นแบบ อย่างที่บอกอะตีลงแฟตครั้งหนึ่งผมก็ขายแล้วนะครับหรือว่าตีลงค่าต่ำผมก็ขายแล้วแต่จะบอกว่าอย่าทำตามนะครับมัน คือการเก็บ rune น่ะการเก็บ rune ที่ดีอะ ง่ายๆนะการเก็บ rune ที่ดีเก็บ rune ทุกอย่างที่ดีกว่าที่คุณมีอยู่หรือเทียบเท่ากับที่คุณมีอยู่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณได้ rune ใหม่มาแล้วมันดีกว่าที่คุณมีอ่ะคุณเก็บนะครับไม่ว่ามันจะแบบ อะไรอ่ะออฟมันจะตีลงต่ำหรือว่าแบบแม่งจะแบบตีลง3ครั้งก็ต่ำกว่า25เนี่ยคุณเก็บได้นะเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับการเก็บ rune เนี่ยการคัด rune ที่ดีเนี่ยคือการคัด rune ให้มันดีกว่าที่คุณมีอยู่หรือว่าเทียบเท่ากับที่คุณมีอยู่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ rune ในคลังคุณเนี่ยมันเริ่มเหลือแบบอ่ะสมมุตินะคุณเริ่มมี rune เหลือแบบ speed 18เหลือแบบ 2-3 ก้อนที่แบบไม่ได้ใช้เนี่ยคุณก็ อาจจะแบบพอคุณได้ speed 18มาใหม่คุณอาจจะขายทิ้งไปก็ได้เพราะว่า ในคลังมันยังเหลืออยู่เลยถูกปะแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณแบบเฮ้ยเรามี speed 18แล้วว่ะเราต้องเก็บ20ขึ้นไปไหมบอกเลยว่า ไม่จำเป็นนะครับ สมมุติว่าคุณมี speed 18นะ แล้วคุณได้ speed 18มาใหม่เนี่ย แต่ว่าตัวละครที่คุณใส่มันจะมีบางตัวที่แบบใส่ speed ต่ำกว่า18อ่ะคุณก็เอา speed 18เนี่ยไปแทนก่อนนะครับแล้วก็เอา speed พวกนั้นอ่ะออกมาเพื่อที่จะขายหรือว่าเก็บไว้ดูก่อนก็ได้ว่ามันมีตัวอื่นใส่อีกไหมนะครับ ก็ในเรื่องของการคัด rune เนี่ยก็ น่าจะมีประมาณนี้แหละก็อย่างที่ย้ำอีกทีนะการคัด rune ที่ดีเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปคัดตามใครนะครับคุณแค่คัด rune ให้ดีกว่าที่คุณมีอยู่หรือว่าให้มาดีกว่าที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันเนาะไม่จำเป็นต้องไปแบบเฮ้ย คนนี้เขาเก็บ speed 20ว่ะเราต้องเก็บ speed 20ตามเขาไม่จำเป็นนะครับคือ แต่ละ ID เนี่ยทรัพยากรไม่เหมือนกันนะครับคุณก็พยายามเก็บ rune ที่แบบโอเค เราแบบ เรามี speed 15เรามี speed 18นะครับ speed 18เรามี 3-4 ก้อนเราก็ อ่ะเก็บ speed 18ไปก่อนก็ได้ไม่ต้องไปแบบรีบเก็บ20หรอกนะครับเพราะว่า คุณจะเก็บ คือ นั่นแหละอย่างที่บอกว่าการเก็บ rune เนี่ยก็คือเก็บที่มันดีกว่าที่คุณมีอยู่เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณได้ของที่ดีกว่าที่มีอยู่หมายความว่า ID คุณเริ่มเติบโตเริ่มพัฒนาถูกไหมคุณไม่จำเป็นต้องไปแบบ ตั้งเป้าว่าแบบเราจะเก็บ speed 20 ตลอดไม่ต้องนะครับก็คือ ดีกว่าที่มีอยู่เก็บนะครับแค่นั้นเองนะครับการคัด rune ไม่ยากเลยนะครับก็คือพยายามทำให้เป็นนิสัยเนาะแบบเวลาคุณได้ rune ใหม่ๆมาเนี่ย โอเค rune นี้ดีกว่าไหมคุณก็ไปดูในคลังว่า monster ที่คุณใช้เนี่ยปกติเนี่ยมันมีใครที่ต่ำใส่ rune ต่ำกว่าที่เพิ่ง drop มาไหม ถ้ามีคุณก็เอา rune ที่เพิ่ง drop มาไปใส่แทนแล้วก็เอา rune ก้อนเก่าออกมานะครับแล้วก็ดูว่ามีตัวอื่นต้องใส่อีกไหมถ้าไม่มีคุณก็เริ่มแบบอาจจะเอา rune ที่คัดออกมาเนี่ยไปขายแล้วก็เริ่มเก็บ ต่ำสุดเนี่ยเป็นมาตรฐานนะครับอาจจะเป็น speed 16 speed 17ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ID เนาะนะครับ การคัด rune ก็ประมาณนี้แหละ ค่อนข้างที่จะสั้นไหมคลิปนะครับ ก็น่าจะสั้นประมาณนึงเนาะก็ หวังว่าจะช่วยได้แล้วกันนะผมก็มาพูดเป็นแนวทางนะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องทำตามที่ผมบอกนะ ก็อย่างที่ย้ำอีกทีก็เก็บ rune ที่ดีกว่าที่คุณมีอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องไปแบบเก็บแบบผมแบบ speed 15 18 20ไม่ต้องนะครับหรือว่าแบบ HP ATK Def 25% ขึ้นไม่ต้องนะครับก็คือ นั่นแหละเก็บที่มันดีกว่าที่คุณมีอยู่อะให้ ID คุณแบบเติบโตอะมันจะเติบโตช้าเติบโตเร็วอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรหรอกมันขึ้นอยู่กับว่าคุณคัด rune ดีไหมหรือว่าคุณฟาร์มได้แบบ rune ดีๆหรือเปล่านะครับแค่นั้นเองนะครับก็ สู้ๆแล้วกันนะสำหรับใครที่ กำลังเริ่มคัด rune หรือว่าใครที่กำลังแบบ สงสัยว่า rune ก้อนไหนต้องเก็บดีไม่เก็บดีก็อย่างที่บอกนะก็ไปดูว่า monster ของคุณอ่ะมันใส่ rune ที่แบบดีหรือยัง เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มันได้ rune ที่ดีกว่าที่คุณใส่อยู่คุณก็เอามาแทนแค่นั้นแหละแล้วคุณก็เปลี่ยน rune เก่าออก rune เก่าก็จะเอาไปใส่หรือเอาจะไปขายก็ดู ตัดสินใจเอาเองเนาะว่า มันพอไหม rune ที่มีอยู่มันพอหรือเปล่าถ้าพอแล้วก็ขายถ้าไม่พอก็เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใส่ตัวอื่นนะครับประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนด้วยละกันนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ stream นี้ <laughs> คลิปนี้ก็จะพูดแบบ พูดตามที่ผมคิดเนาะก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางแต่ไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับย้ำทีว่า ID ของใครนะครับก็คุณก็ลองคัดในแบบที่คุณแบบต้องการเนาะนะครับก็คัดให้ดีกว่าที่มีอยู่ก็พอนะครับโอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะก็เดี๋ยวไว้จะทยอยทำคลิปมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับแต่ว่าผมอาจจะเป็นคลิปแบบ แนววิชาการนะอาจจะไม่ได้แบบมีสีสันอะไรมากมายนะครับก็ ขอบคุณทุกคนด้วยละกันที่เข้ามารับชมก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอเควันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย see you again ทุกคนแล้วก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยคัดรูนได้ในแบบที่อยากได้ละกันนะครับก็สู้ๆแล้วกันไปแล้วครับบ๊ายบายครับ